สำบายดีพี่น้องชาวไทยชาวลาว ทั่วโลกวันนี้ค่อยกลับมากินข้าวแลงครับพี่น้องเอ้ย นี่ละมากินข้าวแลงน้ำเดียวเด้อนี่ละ สั่งซกเล็กมานี่ละซกเล็กแล้วก็มี ข้าวเหนียว นี่ผัก ของแกมโอ้ได้การเลยครับพี่น้องครับ อันนี้อยู่ร้าน ชื่อร้านมิตรอุบล2ครับพี่น้องอยู่บขส.สุรินทร์เด้อ ร้านมิตรอุบล แขกคนกับเพิ่งออกไปแต่ว่าค่อยก็ซ้ำเมาร้านเลยตอนนี้ นั่งกินอยู่ผู้เดียว กำลังสั่งมากำลังทา ต้มแซ่บ แล้วก็ขาลายนะครับ ถ้ากินน้ำเดียวพี่น้องแซ่บไปเด้ มันเป็นแนวกินพื้นบ้านอีสานบ้านเฮาเนาะ ถ้าแม่นว่ากินผู้เดียวกัน โอ้ยแซ่บแล้วมันเป็น ก้อย บรรยากาศได้พี่น้องเลย ตกเข้าเดี๋ยว ตกเข้า คุย ครับ ตัวข้าวเหนียวโอ้ยมาแล้วมาแล้ว ต้มมาแล้วพี่น้อง โอ้ย เดี๋ยวนี้พี่น้องต้ม แซ่บหนูฟ้าย่านเทวดามากินนำพี่น้อง เบิ่งนะ โอ้ พี่น้องเอ้ยมัน สุดละยอดเมืองอีสานบ้านเฮาล่ะ มากินน้ำเดียวพี่น้อง ไปกินได้บัดนี้ เบิ่ง เบิ่งต้ม ครับ โอ้เป็นแต่แซ่บขนาดพี่น้องเอ้ย แซ่บหมูฟ้าย่านแต่เทวดามากินนำ อันหนึ่ง ที่สุด ซกเล็ก เอาเลือดไปเสือต้ม เนื้อนุ่มมาก ร้านเอแซ่บ มิตรอุบล สาขา2 บ้านเราเขา เราพัก แซ่บเยอะ แซ่บหนูฟ้า ย่านแต่เทวดามาลงมากินน้ำจำได้อย่างนั้น